ของงาน Durian Fest นะคะ 2022 ที่จัดกันที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ ปรากฏว่างานวันแรกวันนี้นะคะก็มีประชาชนค่ะสมัครเข้าร่วมทานบุฟเฟ่ทุเรียนอย่างล้นหลาม จนต้องมีการจัดปรับนะคะในส่วนของเวลาคิวให้เหมาะสม เพื่อสอดรับกับปริมาณทุเรียนที่เรียกว่าคนปอกก็ปอกกันอย่างเต็มที่ค่ะ โดยวันนี้ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่นะคะเป็นวันแรกของการจัดกิจกรรม Durian Fest 2022 โดยจัดขึ้นนะคะเพื่อให้คอทุเรียนได้ฟินไปกับทุเรียนเกรดพรีเมียมออร์แกนิก กับทุเรียนหมอนทองแท้ๆจากจังหวัดจันทบุรี และก็ยังมีทุเรียนอีกหลากหลายสายพันธุ์ เช่น พวงมณีก้านยาว และก็หมูสังคิง โดยคุณอภิรดีบุญสมผู้จัดการอาวุโสแผนกกลยุทธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่บอกค่ะว่า ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลผลผลิตทุเรียนนะคะที่กำลังทยอยออกมาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทุเรียนจากภาคตะวันออกอย่างจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งทางด้านของ Central Festival หาดใหญ่จึงได้มีการจัดโครงการช่วยเหลือเกษตรกร และผู้บริโภคนะคะได้มีพื้นที่ในการเจอกัน โดยการนำผลผลิตทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียนอันดับหนึ่งของประเทศ มาสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ จึงได้กลายเป็นงาน Durian Fest 2022 ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยพบว่าปีนี้นะคะผลผลิตทุเรียนและก็ผลไม้อื่น ๆ ในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะกำลังทยอยออกสู่ท้องตลาด ซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดการณ์นะคะว่า ตัวเลขปริมาณผลผลิตผลไม้ทั้งทุเรียนมังคุดเงาะและลองกอง ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ ทั้งจังหวัดจันทบุรีระยองตราด พบว่าจะมีผลผลิตรวมประมาณ 1.19 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า 30% ดังนั้นค่ะทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่รักทุเรียนหรือว่าคอทุเรียนค่ะ ได้มีโอกาสลิ้มรสความอร่อยของทุเรียนเกรดพรีเมียม จากจังหวัดจันทบุรีทั้งหมอนทองก้านยาว พวงมณีและก็หมูสังขิงนะคะ มาให้ได้ฟินนะคะกันแบบว่างานนี้เนี่ยจัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็จะมีการเปิดจองนะคะให้ทานบุฟเฟ่ในราคาคนละ 599 บาทเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มหรือว่า 2 คน 3 คนก็จะมีราคาที่พิเศษลดหลั่นกันลงไปด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีการปรับนะคะในส่วนของเวลาของการรับประทานนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะและที่สำคัญคือรอบของการทานทุเรียนเนี่ยปกติต่อวันจะอยู่ที่ 6 รอบใช่ไหมคะแต่ว่าวันแรกเนี่ยปรากฏว่ามีประชาชนค่ะลงทะเบียนจองกันอย่างล้นหลามทำให้ปริมาณของทุเรียนนะคะที่ออกมาเสิร์ฟประชาชนคนที่ไปจองคิวทานบุฟเฟ่ต์ในวันนี้ก็อาจจะล่าช้าลงไปบ้าง ก็เลยทำให้มีการปรับช่วงเวลาค่ะวันนี้เนี่ยช่วงเย็นก็จะเริ่มต้นในเวลา 16 นาฬิกานะคะแล้วก็รอบค่ำ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาตามลำดับ ส่วนวันต่อไปเนี่ยก็จะใช้เวลาในรูปแบบเดิมก็คือ 6 ช่วงต่อวัน ส่วนใครถ้าอยากที่จะทานทุเรียนที่เป็นทุเรียนแปรรูปค่ะเขาก็มีการนำทุเรียนมาแปรรูปเป็นอาหารในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะหรือว่าเมนูทุเรียนอีกเยอะแยะมากมายค่ะก็ไปเจอกันได้นะคะที่บริเวณลานจอดรถชั้น G ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณอภิรดีบุญสมผู้จัดการอาวุโสแผนกกลยุทธ์ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยของงาน Durian Fest 2022 ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ก็มีความขลุกขลักบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจัดงานใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนครั้งแรกด้วยนะคะ คนให้การตอบรับดีมากเลย แล้วเมื่อวานน้องทุเรียนก็ประสบอุบัติเหตุมาถึงล่าช้าไปหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้มีการผิดแผนผิดเวลานิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันแรกก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจสำหรับบางท่านที่ได้รับความไม่สะดวกติดขัดบ้างต้องขออภัยนะคะ เย็นนี้ค่ะ ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เราจะแก้ไขทุกอย่างกลับมาแล้วนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ วันนี้นะคะ ทุเรียนที่ขนมาให้ชาวหาดใหญ่เป็นทุเรียนที่ขนตรงมาจากจันทบุรีนะคะ เป็นสวนที่ได้รับใบรับรอง GMI นะคะ เรามีใบประกาศนียบัตรรับรองที่เห็นชัดเจน มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ว่าเป็นเกรดพรีเมียมที่ดีมากนะคะ และเขารับรองว่าเป็นทุเรียนหมอนทองแท้ๆนะคะ บางท่านไม่ทราบทุเรียนหมอนทองมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ทุเรียนหมอนทองแท้มาจากจันทบุรีนะคะ ในงานนี้ค่ะ เราก็เลยจะได้สายพันธุ์ที่เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ พวงมณี และก็ก้านยาวนำมาจำหน่าย เรามีมูซันคิง แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ หลายท่านที่สนใจก็อาจจะต้องเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธค่ะนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าทานไม่คุ้ม แล้วก็อาจจะไม่สามารถทานจำนวนมากๆได้ เรามีแบบที่แกะจำหน่ายให้กับลูกค้าเป็นแบบขายปลีกนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกพันธุ์ของทุเรียน แล้วก็แบบทุเรียนที่เราชอบนำกลับบ้านได้ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็จะมีอาหารแปรรูปต่างๆ ที่ทำมาจากทุเรียนให้ด้วยนะคะ มาเลือกช้อปปิ้ง เลือกชม เลือกซื้อ เลือกจะมาเลือกสินค้าจากเราได้เลยค่ะ
สำหรับใครจะทานทุเรียนกระซิบบอกหน่อยหนึ่งนะคะว่าทางด้านของศูนย์การค้าเองเนี่ยก็มีการจัดเจ้าหน้าที่มาคอยปอกทุเรียนให้เลยนะคะไม่ต้องปอกเองให้เจ็บมือฉะนั้นใครอยากจะทานทุเรียนถ้าหากจะทานพรุ่งนี้ต้องจองคิวตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของศูนย์การค้าค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่แฟนเพจ Facebook ของศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ